ร่วมสนับสนุนโดย ครีมทาฝ้าเมลมี่ โฟร์ อิน วัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก
เมื่อลูกทุ่งอินดี้อย่างหนุ่มกานต์ ทศนจะต้องไปร้องเพลงของโง่อีกครั้งให้ต้นฉบับอย่างแจ๊ค ธนพลฟัง แถมยังได้ร้องเพลงคู่กันในรายการเพชรคู่เพชรสามร้อยช่อง Workpoint กันอีกด้วย งานนี้เจ้าตัวจะรู้สึกยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ
คันซิวฮอดเอ่อรายการเพชรคู่เพชรสามร้อยที่ผมไปออกมาเมื่อกี้นะครับต้องยอมรับว่ามีความกดดันมากๆนะครับเมื่อทีมงานติดต่อมาแล้วก็บอกว่าได้คู่กับพี่แจ๊ค ธนพลโอ้โหตื่นเต้นมากๆเพราะว่าพี่แจ๊ค ธนพลเนี่ยเป็นศิลปินรุ่นพี่แล้วก็เป็นศิลปินรุ่นใหญ่นะครับเสียงเขาคุณภาพมากๆแล้วตัวเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยรู้สึกกดดันว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้เสียงดีอะไรมากมายแต่มีแค่ใจที่มันรักในเสียงเพลงเท่านั้นนะครับผมก็ ฝึกฝนอย่างหนักนะครับฝึกซ้อมหนักมากพอรู้ว่าจะได้ไปร้องในรายการนี้แล้วก็คู่กับพี่แจ็คนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านก็น่าจะคงพอใจเนาะเพราะผมก็เต็มที่ในส่วนของผมมากๆนะครับถ้าจะถามถึงว่าเหตุผลที่เลือกเพลงของโง่อีกครั้งเนี่ยถ้าผมตอบตรงๆตรงนี้เลยก็คือตอนแรกนี่ผมเลือกเพลงเร็วไปของพี่แจ๊ค ธนพลคือจดหมายลาจิ๋มเพราะว่าผมไม่มั่นใจที่จะร้องเพลงช้าของพี่แจ็คเพราะเพลงช้าของพี่แจ็คเนี่ยรายละเอียดเยอะมาก แล้วเพลงช้าของพี่แจ็คเนี่ยโอ้โหร้องยากนะครับผมก็เลยไม่มั่นใจที่จะนำไปร้องเพราะว่ากลัวมันจะมีจุดบกพร่องเยอะแต่คราวนี้ทางรายการโทรมาถามว่าเอ่อขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมเพราะว่าอยากให้ได้โชว์เสียงตัวเองหน่อยผมก็ อ่ะ ลองดูสักตั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่ค่อยได้มั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามทำในเต็มที่ที่สุดนะครับก็ผลมาก็เป็นอย่างที่รายการออกไปนะครับผมก็ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่แล้วนะครับหวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับถ้าถามว่ากดดันไหมที่ต้องร้องเพลงให้ต้นฉบับฟังโอ้โหกดดันมากๆครับแต่ก็ได้กำลังใจดีๆจากพี่แจ็คพี่แจ็คก็คอยให้คำแนะนำในการร้องในส่วนต่างๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าได้พลังใจที่ดีก็เลย สู้ครับผมถึงแม้ว่าเราอาจจะร้องไม่ได้เหมือนต้นฉบับเป๊ะแต่เราก็พยายามร้องในแบบของเราเต็มที่ที่สุดครับรู้สึกยังไงที่ได้ร้องเพลงเด็กมันยั่วรู้สึกดีใจครับเพราะว่าคือส่วนตัวแล้วช่วงเด็กๆเนี่ยผมเป็นนักร้องสายประกวดลูกทุ่งอยู่แล้วแล้วผมก็ อยากจะร้องเพลงลูกทุ่ง แท้ๆอีกสักครั้งเพราะว่าผมห่างหายมานานมากตั้งแต่เดินทางมาออกเพลงสายลูกทุ่งอีสานอินดี้นะครับ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆอีกที่ได้ร้องกับพี่แจ็คเพราะว่าพี่แจ็คนี่เขาก็เป็นศิลปินลูกทุ่งอีกหนึ่งท่านเป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับดีใจมากที่การกลับมาร้องเพลงลูกทุ่งแท้ๆของผมครั้งนี้ได้ร้องกับผู้ชายที่ชื่อพี่แจ๊ค ธนพลครับสิ่งที่ได้รับจากการร้องเพลงครั้งนี้นะครับได้รับการท้าทายตัวเองครับเพราะว่าผมห่างหายจากการร้องเพลงลูกทุ่งแท้ๆมานานมากเพราะว่าช่วงเด็กๆเนี่ยเสียงผมก็ยังเป็นเสียงเด็กนะครับเสียงผู้ชายที่ แหลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเสียงแตกปุ๊บเราเริ่มมีปัญหาในด้านของเสียง แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเสียงผมเนี่ยไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยกลัวการร้องเพลงลูกทุ่งแท้ๆนะครับ แล้วก็มาแต่งเพลงร้องเอง เพราะว่าพอเราร้องเพลงอื่นๆไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องแต่งเพลงร้องเองเพื่อที่จะเราจะได้ support เสียงตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าได้ทลายกำแพงตัวเองไปหนึ่งกำแพง เอ่อผมไม่รู้ว่าผมร้องได้ดีมากขนาดไหนในการกลับมาร้องครั้งนี้ แต่ผมก็ถือว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ถือว่าทำออกมาได้ดีสมกับความตั้งใจมากๆเลยค่ะ ข่าวลูกทุ่งเชื่อว่า เอฟ ซี ก็น่าจะคิดเหมือนกันนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย